อินเดียยังโหดครับเพื่อนๆ มันมีเหตุการณ์หนึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งนะ เขาทำโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ iPhone ด้วย หล่นใส่ตู้บริจาคในวัดที่อินเดียเนี่ยแหละ ก็ตกใจนะ แต่ว่าไม่คิดว่ามันจะเป็นปัญหาอะไรมาก ก็เลยขอให้เจ้าหน้าที่วัดเนี่ยเขามาหยิบออกให้ แต่โดนปฏิเสธเฉยเลย โดยที่เจ้าหน้าที่วัดนะเขาบอกว่าถวายเทพแล้วมันเป็นทรัพย์สินของวัด งามไส้เลยครับ มันมีอะไรแบบนี้ด้วย หลายๆคนเขาก็สงสัยกันนะว่า แล้วโทรศัพท์มันไปอยู่ในตู้บริจาคได้ยังไงเนี่ย ไปวางอีท่าไหนฮะ แล้วทำไมทางวัดถึงไม่ยอมเอาออกให้ มันมีปัญหาอะไรนักหนา เขาก็สงสัยกันนะนะ เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวา กลายเป็นข่าวในอินเดียครับ นั่นก็หมายถึงว่าชาวอินเดียหลายๆคนเขาก็มองว่านี่มันไม่ใช่เรื่องปกติแล้วนะ ถึงได้เอามาเป็นข่าวกัน ที่เว็บไซต์ India Today สำนักข่าวด้วย รายงานนะกรณีของผู้ชายคนหนึ่งที่เขาพลาดทำ iPhone ตกลงไปในตู้รับบริจาคของทางวัด แต่วัดดันปฏิเสธไม่ยอมคืนโทรศัพท์ให้ โดยอ้างว่า ตอนนี้ทรัพย์สินดังกล่าวได้ถูกถวายแก่องค์เทพแล้วก็นับเป็นทรัพย์สินของวัดแล้ว เทพองค์ไหนเนี่ยใช้ iPhone แล้วมีใครได้ถวายสายชาร์จไปบ้างหรือยัง อ่า เหตุการณ์ระทึกใจดังกล่าวนี่มันเกิดขึ้นขณะที่ติเนชเป็นชื่อของผู้ชายคนนี้นะครับ ที่เขาได้สูญเสียโทรศัพท์นั่นแหละ เขาก็เข้าไปสักการะองค์เทพที่วัด อารุมิกุ ซึ่งวัดนี้ไม่ใช่วัดพุทธนะ แต่ว่าเป็นวัดฮินดูครับ ในรัฐทมิฬนาดูของอินเดีย ในขณะที่เขากำลังหย่อนเงินลงไปในตู้บริจาคนะ แบบว่าขอพงขอพรอะไรเสร็จจะบริจาคให้เทพประมาณนั้น พลาดครับทำ iPhone ตกลงกล่องไป เพราะว่ารูกล่องก็พอดีเลยกับโทรศัพท์ มันอาจจะเป็นกับดักก็ได้นะ หรือไม่ก็ทางเจ้าหน้าที่เขาได้วางแผนออกแบบไว้ดีแล้วว่ารูต้องขนาดนี้แหละ อ่า ก็หล่นลงไปโดยไม่ได้ตั้งใจ ตอนนั้นนะเขาก็เลยรีบไปบอกเจ้าหน้าที่วัดครับ เพื่อที่จะให้ช่วยหยิบโทรศัพท์ออกให้หน่อย เจ้าหน้าที่ปฏิเสธคำขอนั้น ปฏิเสธแบบสุภาพซะด้วยนะ ก็คือไม่ได้ตะคอกไม่ได้ด่าว่าโง่หรืออะไรคือประมาณว่าไม่ได้หรอกเธอ เธอบริจาคแล้วอะไรแบบเนี้ยคือพูดอย่างเพราะพริ้ง แต่ที่มันน่าสนใจครับ คือเจ้าหน้าที่วัดนะนะ เขาอนุญาตให้คุณตีเนชเนี่ยดึงข้อมูลจากโทรศัพท์ของเขาออกไปได้ แต่ไม่ยอมคืนตัวเครื่องโทรศัพท์ iPhone เอามีแบบนี้ด้วย เออ ให้ดึงข้อมูลออกได้ แต่ไม่ให้เอาโทรศัพท์ออกไป เจ้าตัวเนี่ยเขาก็ยืนกรานหนักแน่นเลยว่าทางวัดยังไงก็จะต้องคืน iPhone ให้เขา ทีนี้เรื่องก็ใหญ่โตขึ้นครับ เพราะว่ามีนักการเมืองคนหนึ่งเนี่ยเขาก็ออกมาชี้แจงบอกว่า ทรัพย์สินใดๆที่ตกลงไปในตู้รับบริจาคของวัด ไม่ว่าจะตั้งใจหรือเป็นอุบัติเหตุ ล้วนกลายเป็นทรัพย์สินของเทพเจ้าแล้ว เอ้า งามไส้ แม้แต่นักการเมืองก็ยังเข้าข้างวัดเลย เขาบอกว่าตามธรรมเนียมปกติของทางวัดนะนะ ของถวายใดๆก็ตามในตู้บริจาคก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินของเทพเจ้า แล้วตามกฎระเบียบเนี่ย พวกเขาก็ไม่สามารถจะคืนของถวายดังกล่าวได้ เทพอะไรเนี่ย แล้วถ้าสมมติว่าเทพมีจริงนี่ คือเทพเขาต้องการแบบนั้นหรือเปล่า หรือว่าทางวัดเนี่ยล่ะคิดกันไปเองแบบนั้น แต่นักการเมืองเขาก็บอกนะว่าอ่ะก็จะหารือเรื่องนี้กับเจ้าหน้าที่ของวัดเพื่อที่จะหาความเป็นไปได้ในการชดเชยทรัพย์สินแก่ผู้บริจาคต่อไป แต่ถ้าเกิดมีใครทำอะไรตกลงไปในกล่องรับบริจาคอีกก็จะเหมือนเดิมนั่นแหละห้ามเอาออก แต่จะหาอย่างอื่นให้แทน ก็งงกันไปใหญ่เลยครับอ่ะถ้าสมมติว่ากล่องรับบริจาคเต็มเนี่ยของที่อยู่ในกล่องเนี่ยเอาไปทำอะไรอยู่ที่ไหน ไปถึงมือเทพหรือเปล่า ก็สงสัยกันไปใหญ่ครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีเหตุการณ์คล้ายกันเนี้ยเกิดขึ้นนะ เพราะว่ามีผู้บริจาคอีกรายหนึ่งในวัด อยู่ในรัฐเกละเขาพลาดทำสร้อยคอทองคำหนัก หนึ่งจุดเจ็ดห้า กิโลกรัม เฮ้ย กิโลเลยเหรอ ใช่ไหมเนี่ยใส่ทองเป็นกิโลเลยเหรอ นั่นแหละครับหล่นลงตู้บริจาคขณะที่นำพวงมาลัยที่คอออกพลาดติดไปด้วย เพื่อที่จะนำพวงมาลัยเนี่ยเราไปถวาย เหตุการณ์ในครั้งนั้นนะ เมื่อพิจารณาข้อจำกัดทางการเงินของเขารวมไปถึงเช็คกล้องวงจรปิดแล้วนะ ประธานคณะกรรมการบริหารของวัดตัดสินใจ ใช้เงินส่วนตัวซื้อสร้อยคอทองคำเส้นใหม่ที่มีมูลค่าเท่าเดิมมาคืนให้กับผู้บริจาคแทน โอ้โห ถ้างั้นก็หมายความว่าทางวัดไม่ได้ตั้งใจจะโกงจะบิดอะไรเลยนะ แต่ว่ามันเป็นวัฒนธรรมธรรมเนียมของเขาแบบนี้จริงๆ แบบว่าไม่ได้อยากจะได้อะไรหรอกไอ้พวกโทรศัพท์หรือสร้อยคอที่ตกลงไปในนั้นน่ะ เพียงแต่ว่ามันไม่สามารถจะนำออกมาได้ เพราะว่าถวายเทพไปแล้ว อันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกๆในอินเดียอีกแล้วครับ ก็ประมาณนี้สวัสดีครับ